แม่ทัพภาคที่ สี่ ลงพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจประจำจังหวัดเพื่อหารือและสารงานต่างๆตามนโยบายเดินหน้าการเมืองสู่สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ สี่ ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ พร้อมด้วยคณะฝ่ายอำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจประจำจังหวัดยะลา ปัตตานีและสงขลาเพื่อหารือและประสานการปฏิบัติงานตามนโยบายเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยความเรียบร้อยพร้อมติดตามคดีสำคัญในห้วงที่ผ่านมารวมไปถึงมาตรการในการควบคุมพื้นที่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด โดยได้รับฟังบรรยายสรุปของหน่วยเรื่องสถานการณ์ด้านการข่าวกิจกรรมและแนวโน้มต่อเหตุการณ์ในแต่ละพื้นที่รวมไปถึงความคืบหน้าของคดีสำคัญ ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจแต่ละจังหวัดนั้นมีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงควบคู่ไปกับการสร้างความเข้าใจด้วยการบูรณาการร่วมกันกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆในทุกมิติ ทั้งนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนลดความหวาดระแวงสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนเรียกคืนความเชื่อมั่นศรัทธาของพี่น้องประชาชน โดยแม่ทัพภาคที่ สี่ เน้นย้ำการปฏิบัติงานให้คงประสิทธิภาพสำเร็จลุล่วงตามความมุ่งหมายของผู้บังคับบัญชาและดำเนินงานให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สามารถขับเคลื่อนงานเป็นไปตามแนวทางที่ถูกต้องให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อดูแลพื้นที่ดูแลประชาชนตลอดจนกำลังพลให้เกิดความปลอดภัย โดยเน้นย้ำว่าเจ้าหน้าที่จะต้องมีความพร้อมในการปฏิบัติงานอยู่เสมอและต้องชี้แจงให้กำลังพลในทุกระดับเข้าใจตรงกันและประสานการปฏิบัติกันอย่างใกล้ชิดระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำศาสนาบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาในการทำงานสร้างสันติสุขในพื้นที่ต่อไป